สวัสดีค่ะ แป้งหอมวิกานดา โคตรคำแมนกรีดมิสแกรนด์ราชบุรี ปัจจุบันนะคะเป็นผู้จัดการกองประกวด หก จังหวัดนั่นเองค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ น้องแป้งก็อยู่ที่ร้าน The CHIN ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เป็นร้านของน้องเต้และน้องแมนนะคะ choreograph ของเรานั่นเองค่ะ ได้ข่าวว่าวันนี้น้องเปิดร้านเป็นวันแรกนะคะ ทุกคนเรามาดูกันว่าอาหารของน้องเนี่ยรสชาติจะเด็ดแค่ไหนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ทุกคน อลังการมากๆเลยค่ะ อาหารน่าทานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยำนะคะ ไก่ทอดหมูทอดไข่เจียวนะคะ หรือส้มตำน่าทานมากๆเลยนะคะ เอางี้ไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตชิมหน่อยละกันเนาะ
ให้ทายว่าใส่ผักอะไร
ให้ทายค่ะว่าใส่ผักอะไร พี่คิดว่าน่าจะเป็นผักกระเฉดน้ำ
ไม่ใช่
ผักอะไร
สูตรอีสานเลยอ่ะ รู้จักผักขะแยงไหม
ผักขะแยง
ไม่รู้จักเคยได้ยินไหม
ผักเคยได้ยินแต่ว่า
มันหอมนี่ไงใบมันเนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช่ ลองกินดูมันมันจะมีกลิ่นหอมหอม
อ๋อใส่เข้าไปในนี้แล้วนะคะอ่ะหมูอุ้ยแต่ว่าอร่อยมาก
ใช่ สังเกตว่ามัน มันมันจะหอมกว่ากว่าปกติพอเราใส่ผักขะแยง
อ๋อ
แต่มันแล้วแต่คนว่าใครชอบหรือไม่ชอบ
อืม อร่อยมากๆคือแบบ มีความแบบ กินเข้าไปแล้วมีความแบบว่า อีสาน ไม่ใช่หน้าอีสานนะคือแบบอาหารแบบอีสาน นี่เลยค่ะยำ เจ้าของร้านเขาบอกว่าสูตรนี้นะคะ คือสูตรของอาจารย์เอกนั่นเองนะคะทุกคน
ขโมยมา
จุ๊บมาค่ะทุกคนอ่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ กุ้งตัวโตๆนะคะ นี่เลย สำหรับใครนะคะที่อยู่โซนลาดพร้าวหรือว่าซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ทุกคนสามารถมาอุดหนุนได้นะคะ ที่ร้าน THE CHIN ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ทุกคนอาหารอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยด้วย เรียนเชิญทุกคนค่ะมากันเยอะๆนะคะ
ขอแนะนำตัวปิดท้ายหน่อย
แป้งหอม วิกานดา โคตรคำ แมนกรีด มิสแกรนด์ราชบุรี